กันนะคะ คำถามก็คือถ้า x เป็นจำนวนจริงใดๆแล้ว x กำลัง4บวก 2x กำลัง3บวก 2x กำลัง2บวก x บวก2มีค่าต่ำสุดเท่าไหร่ แล้วบางคนอาจจะคิดว่าเนี่ยถ้า x เท่ากับ0เนี่ยต้องมีค่าต่ำสุดแน่ๆเลยแต่ จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เราลองมาดูกันว่าข้อนี้เราจะทำยังไงดี อันดับแรก เราลองมาเรียนรู้สูตรก่อนว่า ถ้า a บวก b ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองแล้ว อันนี้ จะเป็นสูตรที่จะต้องจำไว้ก็คือ a บวก b กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสอง เวลาเราเห็นรูปอะไรเนี่ยเราลองจัดให้อยู่ในรูปแบบนี้ดูมันจะทำให้ดูง่ายขึ้น เราก็ลองมาจัด อันนี้กันเลยดีกว่า จะได้ว่า x กำลังสี่บวก 2x กำลังสาม บวก 2x กำลังสองบวก x บวก2เราลองจัดอยู่ในรูป a กำลังสอง a บวก b ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองโดยการอันดับแรกเราลองมาดูอันแรกก่อนดีกว่าถ้าสมมุติว่า x กำลังสี่เนี่ย จัดอยู่ในรูปอารมณ์นี้ดู แบบนี้ดูตัวข้างหลังตัวนี้จะต้องเป็นค่าหนึ่งใช่ไหมคะฉะนั้นเราก็แยกมันเลย แยกไอ้ตัวเนี้ยออกมาเป็น x กำลังสองกับ x กำลังสอง จะเท่ากับ x กำลังสี่ บวก 2x กำลังสาม บวก x กำลังสอง บวก x กำลังสองบวก x บวก2อันนี้เข้าใจไหมคะแบบว่าคือเราต้องการทำให้อยู่ในรูปนี้เราเลยแยก2ตัวนี้ออกมาคือมันสามารถแยกบวกลบเข้าบวกลบออกได้เพื่อทำให้ได้อยู่ในรูปนี้ อันนี้เราก็จะได้ว่า ดึง x กำลังสองออกมาจะได้เป็น x กำลังสองบวก x กำลังบวก 2x บวก1บวก x กำลังสองบวก x บวก2ซึ่งเท่ากับ x กำลังสองอย่างตัวนี้ก็จะเท่ากับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองก็คือ x บวก1ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ x กำลังสองคูณกับ x บวก1โทษนะคะเป็น x คูณกับ x บวก1น้องๆเข้าใจไหม ทีนี้ อ๋อทั้งหมดอย่าลืมบวก2เลยนะคะ ทีนี้มันก็จะมีหลักอย่างหนึ่งว่า ถ้า n กำลัง m คูณกับ a กำลัง m แล้วจะได้เท่ากับ na ทั้งหมดกำลัง m ซึ่งจากอันนี้เนี่ย เราก็จะได้ว่าอันนี้จะเท่ากับ x คูณกับ x บวก1ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ x x บวก1บวก2จะสังเกตได้ว่า รูปนี้กับรูปนี้เหมือนกันเลย เราลองสมมุติเรา จะดูอันนี้เป็นเหมือนตัวเลข ตัวหนึ่ง ซึ่งเราจะเอามาใช้คิดต่อ เราลองสมมุติให้อันเนี้ยดูอันเนี้ยเป็นแบบตัวเลขตัวเดียวนะอย่าไปดูให้มันเป็นตัวเลขหลายตัวสมมุติให้อันนี้เป็น a ละกัน ทีนี้เราจะได้ว่า จากอันนี้เนี่ยเราก็จะได้ว่า จากอันนี้เราจะได้ว่า a กำลังสอง บวก a บวก2ทีนี้เราจะต้องการจะแปลงให้อยู่ในรูปแบบนี้เหมือนเดิม ก็ ตรงเนี้ยของเราควรจะเป็น 2ab ถูกไหมคะ แต่ 2ab ตรงนี้มันเท่ากับ a เราก็เลยต้องหาว่า b ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ a ตัดทิ้งกันไป 2b เท่ากับ1 b ก็เท่ากับ1ส่วน2แสดงว่าในเมื่อ b เท่ากับ1ส่วน2เนี่ยเราลองมาดูก่อนว่า a บวก b ของเราเนี่ย จะเท่ากับเท่าไหร่ ก็เท่ากับ a บวก1ทั้งหมดกำลังสองด้วยเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ a บวก1ส่วน2กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก a บวกด้วย1ส่วน2ทั้งหมดกำลังสองคือ1ส่วน4ซึ่งอันเนี้ย มันมีค่าไม่เท่ากับอันบนถูกไหมคะ แต่ถ้าเราบวก เศษ7ส่วน4เข้าไปก็จะมีค่าเท่ากับอันบนพอดีฉะนั้น แปลงรูปนี้ ก็จะได้ แปลงรูปนี้โดยใช้ให้มันเป็นแบบนี้ก็จะได้ว่าเท่ากับ a บวก1ส่วน2ทั้งหมดกำลังสอง เราก็ต้องบวกด้วยตัวนี้ตัวสำคัญเลย ตัวนี้ ต้องบวกด้วย7ส่วน4เสร็จแล้วเราก็ ทำการ แทนค่า x เข้าไป แทนค่าตัวนี้เข้าไปแทนค่า a เข้าไปก็คือ x คูณกับ x บวก1จะได้ว่าเท่ากับ x คูณกับ x บวก1บวกด้วย1ส่วน2ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย7ส่วน4ลองกระจายนี้ดูเท่ากับ x กำลังสองบวก x บวก1ส่วน2ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย7ส่วน4เราก็ทำตามแบบนี้เลยค่ะแบบนี้เลยคล้ายๆอันนี้เลยในทำนองเดียวกัน อันนี้ก็สมมุติเป็น a เป็น ได้ว่า 2ab เท่ากับ x ถูกไหมคะแต่ว่า a ของเราตัวเนี้ย ก็คือ x a ของเราก็คือตัวแรกของเราก็นี่ไงอันนี้เป็น a กำลังสองใช่ไหม a ของเราก็ต้องเท่ากับ x ถูกปะ อันนี้ก็จะเป็น 2xb เอา x ตัด x เหมือนเดิมจะได้ว่า 2b เท่ากับ1เหมือนเดิมเลย b ก็เท่ากับเศษ1ส่วน2เราลองก็มาเขียนดูเหมือนเดิม x บวกเศษ1ส่วน2ทั้งหมดกำลังสองได้เท่ากับ x กำลังสองบวก x บวกเศษ1ส่วน4ใช่ไหมคะ ซึ่งมัน ไม่เท่ากับอันนี้ จะทำไงให้เท่าต้องบวกด้วย1ส่วน4ก็ต้องบวกด้วย1ส่วน4ถึงจะเท่ากับ1ส่วน2ถูกไหมคะ ฉะนั้นเราก็จะได้ว่ารูปนี้มันก็คือเท่ากับ x บวกด้วยเศษ1ส่วน2ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วยเศษ1ส่วน4แล้วทั้งหมดเนี่ย ยกกำลังสองอีกทีนึงบวกด้วยเศษ7ส่วน4พี่จะขอเน้นเลยตรงนี้อันนี้คือสุดท้ายที่เราได้ออกมา ทีนี้ โจทย์เขาถามว่ามีค่าต่ำสุดเท่าใด อันนี้แหละเราจะมาใช้ว่า x จะมีค่าต่ำสุดก็ต่อเมื่อ วงเล็บเนี้ยเป็น0ถูกไหมคะเพราะว่าเนื่องจาก วงเล็บอันเนี้ย มันกำลังสองอยู่ซึ่งกำลังสองเนี่ย อะไรไม่รู้มากำลังสองเนี่ยค่าน้อยสุดมันจะต้องเป็นค่า0ถูกไหมเพราะว่ากำลังสองอะไรทุกอย่างมันจะมากกว่า0หมด ฉะนั้น ข้อนี้จะมีค่าน้อยสุดเมื่อ x บวกเศษ1ส่วน2มีค่าเท่ากับ0ดังนั้นเมื่อตัวนี้มีค่าเท่ากับ0แล้วก็จะได้ว่า0บวกเศษ1ส่วน4กำลังสองบวกเศษ7ส่วน4ก็จะเท่ากับ1ส่วน4กำลังสองได้1ส่วน16บวกกับ7ส่วน4ก็จะได้เท่ากับ ส่วนเป็น16เป็น1บวกกับ28เป็น29ส่วน16ซึ่งคำตอบก็คือข้อ งองูนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาลองทบทวนอีกทีนะคะว่าข้อนี้ทำยังไง ข้อนี้เราก็ เขาก็จะถามโจทย์มาว่า x เป็นจำนวนจริงใดแล้วสมการที่ให้มาตรงนี้มีค่าต่ำสุดเท่าไหร่ เราก็ลองมาทำให้อยู่ในรูปง่ายดูเลยอาศัยหลักการของ a กำลังสอง เท่ากับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสอง เสร็จแล้วเราก็แปลงรูปออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ใช้หลักการไปเรื่อยๆบวก ใช้หลักการแบบว่ากำลังสองถ้าไม่พอเราก็บวกเข้าแบบอันนี้ อันนี้ก็บวกเข้าไป เราก็แก้สมการออกมาเรื่อยๆ ก็จะได้มาจบด้วยสมการนี้ ที่พอมาสมการนี้เสร็จเนี่ย เราก็ พิจารณาว่าจะทำยังไงให้มีค่าน้อยที่สุด น้อยที่สุดก็ต่อเมื่อ ตัวนี้ x เป็นจำนวนจริงในตัวที่เราไม่รู้ค่า เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าสมมุติว่าเราให้ตรงเนี้ย กำลังสองเราเท่ากับ0เนี่ย มันจะทำให้อันนี้มีค่าน้อยที่สุด เพราะ กำลังสองเนี่ยมีค่าน้อยที่สุดคือ0ถูกไหมคะ อะไรก็ไม่รู้กำลังสองมีค่าน้อยที่สุด คือ0แน่นอน เพราะว่ากำลังสองเนี่ยลบกำลังสองก็ต้องเป็นบวก อันนี้ค่าน้อยที่สุดก็คือ0เสร็จแล้วก็มาหาค่า ออกมาก็จะได้เป็น29ส่วน16อันนี้ก็คือคำตอบของเรานั่นเองค่ะ